เนื่องเลยนะครับเอามาดูกันส่วนแก่นแก้วนี่ทีมงานบอกให้ดักเตะดักถีบดักแทงไม่ต้องมั่วไม่ต้องปะทะดูว่าจะทั้งคู่นี่จะทำได้ตามแผนที่ทีมงานสั่งมาหรือเปล่าครับ
คนที่ลุ้นเชียร์กางเกงสีแดงนี่ก็คงคงลุ้นว่าต้องต้องเดินให้ติดเลยครับคนที่ลุ้นน้ำเงินก็บอกว่าแม่ต้องต้องใช้ฝีมือแบบนี้แหละครับอ่าขวาในโอ้โหขวางหน้าบิดเบี้ยวเลยครับโอ้โหดูขวาง มีหลายอย่างจริงๆครับแก่นแก้วคนนี้ครับเอาเอาแบบบวก
ลูก
โอ้มีเหมือนจะเซศอกซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
โอ้โหโดนบวกลูกนี้นะครับถึงกับผงะไปเลยนะครับทำท่าจะสุดเหมือนกันโอ้ต่อยยากจริงๆนะครับทางด้านของแก่นแก้วก็มาดูกันครับเพชรเดินชนนี่ชนอย่างเดียวอยู่แล้วโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนแต่ก็พยายามเบียดติดตลอด
โอ้ย โอ้โหตอนนี้นี่แม่โดนหลายขนาดครับปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนเลยครับซ้ายทั้งแถบขวาตอนนี้มีไว้ยืนครับแก่นแก้วโอ้โห มาเสียบขั้วหัวใจเลยครับ วันนี้โดนเยอะเหลือเกินครับเพชรเดินชน
โอ้โหอาวุธมวยนี่จัดจ้านจริงๆ สายนี่ทั้งแถบจริงๆนะครับทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โหแล้วลูกแทงนี่ก็เจ็บด้วยวงในก็มีลูกขวางด้วยครบเครื่องจริงๆครับ
โอ้ยกนี้ยกสามโดนเยอะเลยครับ โอ้ซ้ายครับซ้ายอีกทีครับโอ้โห มาบังไม่ทันมาโดนแขนตอนนี้เอาสวนหมัดครับ ต้องกัดฟันแล้วนะครับเพชรเดินชนต้องกัดฟันบวกเลยครับ
เอาละครับเดินช้านี่ก็ยิ่งโดนเลยครับจะเข้าร่องแข้ง โอ้โหนี่แหละครับหมัดนี่ต้องบวกเข้าไปแล้วครับเพราะว่าแก่นแก้วนี่ดูว่าจะนิ่งแล้วก็มั่นใจเหลือเกินโดยเฉพาะซ้ายนี่โอ้โหหนักแรงเหลือเกินนะครับออกมาแต่ละดอก
โอ้โหจำชื่อไว้เลยครับ แก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ครับ โอ้โหวันนี้ขวามีไว้ยืนครับ ซ้ายทางเดียวครับ วันนี้ซ้ายทางเดียวก็บังไม่ทันครับ ดักแทงไปเอาโดนหมัด เอาละครับต้องต้องฝากความหวังไว้ที่กำปั้นแล้วนะครับเพชรเดินชนเตะเข้าไปครับต่อยเข้าไปครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้มวยไทยห้ายกไปโดนอีกแล้วครับ
โอ้โหเวลาโต้คืนนี่โต้เห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับทางด้านของ เอาละครับตอนนี้ดูครับทางด้านเพชรเดินชนพยายามจะเบียด พยายามจะเบียดนะครับแก่นแก้ว แก่นแก้วดูไม่รีบร้อนแต่ว่าเลือกออกนะครับอาวุธที่ออกนี่เขาออกเจ็บโอ้แต่ว่าเพชรเดินชนเริ่มจะดีขึ้นมาเอาแล้วครับต่อยขวาไปครับเอาแล้วครับลุกขึ้นเร็วนะครับหมัดนี้เริ่มได้ใจแล้วครับเพชรเดินชนเบียดไปเรื่อยแล้วครับตอนนี้
เอา โอ้ไม่แน่ครับเสียหลักด้วยมีเจียวจ้าวเหมือนกันครับตามกันต่อยกที่สี่ครับนี่คือคู่เอกของรายการครับในศึกมวยไทยมรดกของคนไทย อ่ะลุยกันต่อพี่ลี
เดิมเร็วแล้วครับตอนนี้มีจิ้มท้องด้วยนะครับทางด้านของเพชรเดินชนยุบย่นไม่ได้นะครับแก่นแก้วนี่จัดจ้านก็จริงแต่โดนแล้วครับตอนนี้โดนหมัดเหมือนกันครับเอาเลยครับทีมงานนะครับของเพชรเดินชนนี่บอกให้เดินต่อยอย่างเดียวออกให้ตลอดนะครับ
เราเห็นแล้วนะครับว่าเพชรเดินชนโดนแล้วเป็นยังไงครับแต่เรายังไม่เห็นแก่นแก้วโดนบ้างครับโอ้โห อ่ะเตะขาไปก่อนครับเพชรเดินชนเตะไปเรื่อยอืมมาแรกๆเจ็บครับตอนนี้เริ่มจะชาครับเพชรเดินชนบอกตอนนี้ชาไปหมดแล้วครับชาไปหมดแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้มีเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดทำให้ดูว่าทางด้านของแก่นแก้วนี่โดนเข้าไปจะช้าลงไปเหมือนกันครับตอนนี้เอาละครับเสียงเชียร์นี่เฮฮากันสนั่นเวทีไปแล้วครับ
อ้าวครับอ้าวครับไม่ใช่อบอ้าวครับโอ้แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้แก่นแก้วก็โดนบ้าง โอ้โหสามยกนี่เราดูว่าเพชรเดินชนนี่โอ้โหรับเหมาครับ
โอ้โดนไปเยอะจริงๆนะครับแต่ว่ามาแล้วครับตอนนี้เบียดขึ้นมาเริ่มเริ่มแรงขึ้นมาจิ้มท้องก่อนโอ้ยขวางขวางยังไงครับเนี่ยไม่สนแล้วด้วยตอนนี้เริ่มได้ใจแล้วครับเพชรเดินชนโอ้ยซ้ายก็ยังมีโต้นะครับแก่นแก้ว
อย่าหมดนะครับแก่นแก้วห้ามหมดโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าหมดเมื่อไหร่นี่เพชรเดินชนนี่แกโอ้บทไม่หยุดก็มาโดนโดนดักแทงไปอีกอ่าบวกกันเอาละครับใกล้ๆเพชรเดินชนเริ่มเริ่มจะมีเริ่มจะมีฮึดมาแล้วครับ
เอาละครับเตะขวาต่อยขวาเริ่มทำงานได้ดีครับทางด้านของเพชรเดินชนแก่นแก้วจะคุมเยอะไม่ได้ไปรับเยอะไม่ได้นะครับเพราะตอนนี้เริ่มแรงจริงๆเอาละครับมีหมัดวงในมาดูกันที่วงในเริ่มจะขวางไม่อยู่แล้วเหมือนกันครับทางด้านของแก่นแก้วเอาละครับนี่ครับกดลงมาตีโอ้โหทำได้ดีครับชุดนี้
โอ้โหร้อยสิบสองปอนด์ชกกันแบบนี้ครับ มีอีกไหมครับ โอ้โหคู่นี้ถ้าจบแล้วไม่ปรบมือนี่ถือว่าใจร้ายครับเอาแข้งขวาโดนซ้ายคืนมา อ่ะทีต่อทีหลุดไปโดนซ้ายครับ
ทำได้ดีนะครับแก่นแก้วแต่พอโดนหนักๆเข้าไปนี่ทำท่าจะแผ่วจะยุบเหมือนกันตอนนี้ได้ใจแล้วนี่แหละครับเพชรเดินชนของจริงมาแล้วครับตัวจริงมาแล้วครับเริ่มขย่มได้ปล้ำในตีโอ้โห จะ
อะไรครับอะไรเกิดขึ้นครับ
สถานการณ์นี้จะเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับคู่นี้
โอ้โห อะไรเกิดขึ้นโดนหมัดโอ้โหไม่ปรบมือใจร้ายครับใครไม่ปรบมือใจครับ สุดมันครับนี่มวยรุ่นเล็กนะครับร้อยสิบสองปอนด์แต่ต่อยกันแบบนี้ครับ
ซ้ายกับขวาครับแลกกันสนุกเลยครับเอาแล้วครับทางด้านของเพชรเดินชนพยายามจะเร่งแล้วนะครับสองแสนบาทนะครับถ้าชนะ แก่นแก้วเองก็พยายามจะสาดซ้ายนะครับไม่ปะทะแล้วครับตอนนี้สาดแข้งซ้ายแล้วก็วนไปรอบๆเวที
แฟนมวยดูแล้วก็ให้คะแนนในใจด้วยนะครับเชื่อว่าคู่นี้นี่แม่อาจจะมีคนมองต่างครับ อ่ะเดินอยู่ครับเพชรเดินชน โอ้โหคู่นี้สุดๆครับสุดๆเลยครับ แม่ต้นๆตามสายตานี่โอ้ดูน้ำเงินนี่ไปก่อนเลยครับ
เอาแล้วครับแต่ว่านี่แหละครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำนะครับยกนี้ดูว่าทางด้านของแก่นแก้ว เอาโอ้โหเพชรเดินชนก็เดินเหมือนกันพยายามจะสาดแข้งขวาต่อยหมัดแก่นแก้วขยับหลอกครับไม่มั่ว เอาละครับตอนนี้ก็มาดูกันว่าเพชรเดินชนจะเร่งได้ขนาดไหนนะครับในช่วงปลายยก
เป็นห้ายกคุณภาพจริงๆครับ โอ้เพชรเดินชนกับแก่นแก้ว มาต้องขอบคุณทีมงานPETCHYINDEEครับที่ประกบคู่นี้มาให้แฟนมวยทางทีสปอร์ตได้ดูครับได้ดูครับขวากับซ้ายหมัดมาอ้าวไล่ไล่ไล่จนไม่จนครับ โอ้คู่นี้นี่มาบีบหัวใจครับบีบหัวใจแฟนมวยครับ
เอาเลยครับสามยกนี่ดูว่าเป็นรองเยอะนะครับทางด้านเพชรเดินชนแต่มาเร่ง สี่ห้า แล้วก็ทำได้ดีนะครับพอมาดูกันนะครับว่าเกมการชก จะออกมาอย่างไรผลการตัดสินจะออกมาอย่างไรในช่วงเวลาที่เหลือนะครับในเมื่อทั้งคู่นี่ตอนนี้ดูแล้วต่างฝ่ายต่างมั่นใจด้วยกันนะครับโดยเฉพาะทีมงานของทั้งสองฝ่ายครับ
อ่ะกรรมการวิสุทธ์ครับ เรียกทั้งคู่บอกเอาอีกหน่อยสิเอาอีกหน่อยสิเหลืออีกสี่สิบวินาที เดี๋ยวกลับไปนอนไม่หลับครับ โอ้โหแต่ต้องปรบมือนะครับถ้าเสียงระฆังยกสุดท้ายดังขึ้นเนี่ยแฟนมวยที่ดูอยู่ทางทีสปอร์ตไม่ปรบมือนี่ ถือว่าใจร้ายมากครับ นักมวยชกกันแบบนี้ครับ ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างมีความมั่นใจครับ จะออกหน้าไหนนี่น่าสนใจมากครับผมเชื่อว่าแฟนมวยทางบ้านมีอยู่ในใจแล้วครับ
มีอยู่ในใจแล้วก็ความคิดเห็นก็อาจจะต่างกันด้วย
ครับ
สำหรับคู่นี้นี่ดูว่า สถานการณ์นี่เบียดมากนะครับ
อ่ะอยู่ที่กรรมการด้านล่างสามท่านแหละครับหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณทีมงานPETCHYINDEEนะครับที่ประกบคู่นี้มาให้แฟนมวยได้ดูกันครับ ถือว่า ประทับใจทั้งผู้บรรยายและก็แฟนมวยทั่วประเทศครับ กรรมการวิสุทธ์นะครับ ยืนกลางเวที
เอาละครับจะออกฝั่งไหนนะครับแดงหรือน้ำเงินครับ
ใบที่สองไปที่มือแล้วนะครับ ใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายครับ
โอ้โห
น้ำเงินครับ แก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์ครับ โอ้เกือบแย่เหมือนกันนะครับเอาชนะคะแนนเพชร